สวัสดีครับผม นะครับนายกิติคุณผลวงศ์นะครับแล้ววันนี้เรามาเก็บเมล็ดพันธุ์ ฟ้าทลายโจรกันนะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี้เราก็ได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากต้นกำเนิดมาจากโครงการล้านเมล็ดพันธุ์ ต้านภัยโควิดนะครับ แล้วก็โครงการกศน.ห่วงใยต้านภัยโควิด แล้วก็นำมาเพาะแล้วก็มาลงแปลงปลูกกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ในระยะเวลาประมาณ 4 เดือนครับ ก็ได้เก็บเกี่ยวเมล็ดแล้วครับ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ก็ นี่ครับ ได้มาแล้วนิดหน่อย ก็เก็บวันละนิดละหน่อยครับ ก็เอาเพื่อไปขยายแจกจ่ายลงสู่ชุมชนนะครับ ก็ลักษณะเมล็ดพันธุ์ที่เก็บได้นะครับ ก็จะเป็นเมล็ดจะเป็นเม็ดแก่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็เลือกเก็บเม็ดสีน้ำตาลไปก่อน นะครับ น้ำตาลจะเอาน้ำตาลเข้มๆนะครับ ก็ เราดูกันนี่ครับประมาณนี้ครับ ที่เราเก็บได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามันยังพอมีความชื้นอยู่บ้างนะครับ เราก็ไปผึ่งในร่มนะครับ ให้มันแห้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาแกะเมล็ดออกนะครับ เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ของเราก็ตอนแรกก็คือนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับ มาแกะออกนะครับ แล้วก็ พอมันได้ที่เราก็ เนี่ยครับนำไป เพาะลงกับถาดหลุมนะครับ สีดำที่มัน ถาดเพาะกล้าครับ ส่วน ดินที่ใช้เพาะนะครับ ส่วนมากของผมก็ที่เราเพาะกันก็จะเป็น แกบดำนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็มูลไส้เดือนผสมนิดหน่อยครับ มันจะช่วยการเจริญงอกงามได้ดีครับ พอต้นกล้าได้ประมาณ สัก2 เดือน เราก็นำมาลงแปลงครับ นี่ครับต้นกล้าเราต้องแยกออกจากกระบะก่อนนะครับ ลงถุงชำ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันต่อเรื่อยๆครับ มันก็จะตาลายนิดหนึ่งนะครับ การเก็บ เราจะเก็บแต่ เมล็ดที่มันแก่แล้วนะครับ คือเป็นสีน้ำตาลนะครับ วิธีการเพาะชำอีกวิธีหนึ่งก็คือการปักชำนะครับ ปักชำกิ่ง นะครับ ถ้าจะให้รากมันออกเร็วก็ปักชำโดยการควบแน่นนะครับ มันเป็นวิธีการที่ทำให้รากออกได้ไวขึ้นครับ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ นอกจากการเพาะเมล็ดนะครับ ครับเราก็มาเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์ฟ้าทลายโจรนะครับ โดยการควบแน่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการขั้นตอนกันเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีแก้วนะครับ แก้วพลาสติก1ใบนะครับ แล้วก็มีถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็กิ่งพันธุ์ฟ้าทลายโจร กรรไกรนะครับ แล้วก็ ยางมัดแกงนะครับ ที่ใช้ตามครัวเรือนนะครับ ขั้นตอนก็ นำแก้วนะครับ แล้วก็นำดินมาใส่ไว้ดินที่มีความชื้นนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในแก้วนะครับ แล้วก็ไปเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็น กิ่งพันธุ์ที่ขนาดไม่แก่และอ่อนจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะมันนำมาขยายพันธุ์นะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์มันยาวก็เราก็จะตัดออก ให้มันมีความพอดีนะครับ แล้วกิ่งนี้ก็ยังจะใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็แต่งโคนนิดนึงครับ เอาใบออก เนี่ยครับ ให้มีลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็ปัก ลงไปในกลางแก้วได้เลยนะครับ ให้ลึกประมาณ สัก1 นิ้วครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะนำถุงนะครับ ถุงที่เขาเรียกว่าถุงร้อนนะครับ หรือถุงแกง ครอบไปเลยครับ ครอบไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยาง มัด ให้แน่นนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ อันนี้มันเป็นการ ขยายพันธุ์โดยวิธีการควบแน่นนะครับทำให้ไม่มีอากาศเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ทำให้รากมัน ออกงอกงามได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็นำไปไว้ในที่ ร่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก ถ้าเป็นฟ้าทลายโจรก็ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ก็รากก็จะเริ่มออกมาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ